มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที วาดไม่เหมือนสักที ว้าวเหมือนดอกไม้แล้ว อันนี้มันลายเยอะแล้วมันก็ยาวด้วย แล้วมันก็สวยด้วย ใบนี้มันใหญ่ มันมีรอยเยอะ มันน่าจะปั๊มได้ ใบนี้มันใหญ่ แล้วมันก็แข็งด้วยระบายยากแน่เลย ของในบ้านก็มีหลายอย่างเลยที่เอามาทำรอยได้ อืม อืมเอาเป็นสี อ่า เอาล้อรถดีกว่า แล้วเพื่อนๆล่ะ ใช้อะไรวาดรูปให้เหมือนจริงได้บ้าง เว้ย
มีของหลายอย่างเลยที่เอามาสร้างรอยประทับได้ แล้วของสามอย่างนี้จะสร้างรอยประทับแบบไหนนะ น้ำยาล้างจาน ใส่น้ำ เสร็จแล้วก็ใส่สี
โอเค
แล้วก็ใส่สีสวยๆ
ใส่ลงไป ใส่ ใส่
คนให้เข้ากัน
สีแดง
คอยดูนะ แล้วก็เป่า เป่าให้เป็นฟองเลย
เป่าว่าว่าพี่หูจะเป่าแรง
ระวังน้ำยาล้างจานอ้อปากนะครับ
ว้าว
เป็นฟองเต็มเลย
ลองดูคนตัวเอง
โอ้สวยจังเลย
ไว้พี่คนกันเด่น พี่คนมันเลอะเสื้อจ้า อ่าเลอะ
โอ้โห สวยจัง
ของจานระวังด้วยนะ
สีสวยด้วย
วายเหมือนเหมือนลูกแมลงสาบไอ้เกิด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 
โอ้ยแมลงสาบแมลงสาบทอดแมลงสาบทอด
ได้แล้ว
ฟองสบู่ทำเป็นรอยประทับได้สวยน่ารักมากเลย
ของรอบๆตัวเราเอามาทำรอยประทับได้หลายอย่างเลย
ว้าว เหมือนดอกไม้แล้ว น้ำยาล้างจาน ใส่น้ำ แล้วก็ใส่สีสวยๆ คนให้เข้ากัน เป่าให้เป็นฟองเลย เป็นฟองเต็มเลย ฟองสบู่ ทำเป็นรอยประทับ ได้สวยน่ารักมากเลย
เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์